ครับสวัสดีครับผมอยู่กับผมเจมส์รถขุดเมืองบุรีรัมย์ครับ วันนี้มา slope ขอบสระครับ ยาวมากเลยครับ งานนี้ ยืน slope แบบ ยืนข้างไม่ได้นะครับต้องยืนเอาล้อน้ำออกด้านนอกครับ นี่ครับจมครับ ยืนแบบนี้เลยครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ เมื่อกี้ผมลองเอาไม้เหยียบดูแล้วครับมันเหมือนจะไหลครับ ก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าครับ เอาแบบนี้ดีกว่าครับปลอดภัยกว่าครับ ดินค่อนข้างจะเละครับ สระลูกนี้ผมไม่ได้เป็นคนขุดตอนแรกนะครับมี คนเขาขุดไว้แล้วครับ นี่ก็เขาไม่อยู่ครับทีนี้ก็หาคนขับ เขา รู้จักกับ เสียเพชรครับ เลยให้เสียเพชรหาให้ครับ ดูครับดิน เละมาก แล้วก็มีแต่ขี้โคลนนะครับ ฝั่งนี้ผมก็ไม่ค่อยทำได้สวยเท่าไหร่นะครับ ดินมันเละครับ งานแรกครับที่ไม่ได้มาทำแบบนี้ครับ มาทำ เดนเขาครับ ไม่รู้ว่ายังไงไปยังไงเหมือนกันครับทำก็ระวังครับ นี่ก็ขับเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบครับรุ่นแปด เละมากครับดิน ฝั่งข้างฝั่งนู้นก็ ดินสไลด์ครับไม่อยู่ครับแล้วก็ ของรถเขาจะเอา ไม้ปักเป็นเหมือนเสาเข็มครับ แล้วก็ดึงมาก็ไม่ได้รีดสวยครับรีดอย่างนี้เลยครับ พอได้ให้มันได้ลูกๆครับ รีดสวยไม่ได้ครับ จะจมนะครับดูครับขนาดหัน หันล้อน้ำออกนั่นนี่ครับ จะมี มิดแตดนะครับ ยากครับงานนี้ มีพอได้ให้เป็นแนวเป็น รูปร่างสระนะครับ มันแห้งๆถ้าเขาไม่เอาค่อยมาแต่งตอน แห้งหมาดๆตอนฝน เลิกตกก็ได้ครับ ผมก็ slope ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ก็อาศัยดูเขาทำแล้วก็เอามาทำตัวเองครับ นี่งานแรกครับที่ ได้มาเจอแบบนี้ครับขี้เลนแบบนี้เลย ใช้ดูโทรศัพท์โทรศัพท์ด้วยครับเวลาเราเล่นโทรศัพท์ก็เห็นขึ้นที่เขา ระดับปรมาจารย์เขาทำให้ดูเราก็ดูครับแล้วเราก็เอามา เวลาเราได้ทำงานเราก็มาลองทำดูครับว่ามันใช้ได้ใช้ได้ผลไหม ที่เราดูเขาครับ ดูครับ มิดแท็กนะครับ กดช่วยหน่อย ยากมากครับสายตรงนี้ วันนี้ ฝนก็ตกบ่อยเลยครับ ตกทุกวันเลยก็ดินก็ค่อนข้างจะเละ ก็ดินมันอมน้ำแล้วเนาะ ทำยากนิดนึงครับ เอาครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวจะอัปเดตคลิปต่อไปให้ดูครับถ้าดูคลิปผมแล้วก็ชอบใจยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม